มาทำคุกกี้ที่ทำง่ายๆกันค่ะ นี่ก็เพราะส่วนตัวไม่ชอบทำอะไรที่ยุ่งยากอยู่แล้วนะคะ ยิ่งวัตถุดิบน้อยๆยิ่งดีเลยค่ะ ขอเรียกน้องว่าคุกกี้พอดีคำไส้ไข่เค็มค่ะ วัตถุดิบก็ตามที่ขึ้นให้หน้าจอเลยนะคะ ในส่วนของแป้งก็คือผสมผสมคลุกๆจนปั้นได้ค่ะ ก็แบ่งแป้งเป็นชิ้นละประมาณ 10 กรัมนะคะ จะได้ตามคอนเซปต์พอดีคำเลยค่ะ ถ้าแบ่ง 10 กรัมจะได้ทั้งหมด 50 ก้อนนะคะสำหรับสูตรนี้ มาถึงขั้นตอนนี้ล้างมือให้สะอาดเลยนะคะ แล้วก็มาปั้นๆแป้งเอาไส้ไข่เค็มใส่ตรงกลางเลยค่ะ ทำเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ หรือจะทำเป็นก้อนสี่เหลี่ยมก้อนแบนๆก็ได้ตามชอบเลย เสร็จแล้วให้เข้าเตาอบรอบแรกที่ไฟ 150 องศา 12-15 นาทีนะคะ เสร็จแล้วค่อยออกเอามาทาไข่แดงที่หน้าขนมค่ะ ในส่วนของไข่ทาหน้าขนมก็มีไข่แดง น้ำมัน แล้วก็เกลือนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วก็ละเลงตอนร้อนๆเลยนะคะ ให้ครบทุกลูก แล้วก็เอาเข้าอบรอบที่ 2 นะคะ ที่ไฟ 150 องศา ประมาณ 3-5 นาที เสร็จแล้วก็เอาน้องมาใส่ภาชนะสำหรับอบควันเทียนค่ะ อันนี้ขอปิดรูที่ฝาหม้อนิดนึงค่ะ ถ้าใครไม่ชอบกินควันเทียนก็ไม่ต้องอบควันเทียนก็ได้ค่ะ รสชาติคุกกี้คล้ายกลีบลำดวนค่ะ แต่มีความเค็มมันนัวของไข่เค็ม ลองทำดูนะคะ เอช็อปชวนทำชวนช็อปค่ะ